สวัสดีครับ สวัสดีอยู่กับผมสุรเชษฐ์ฟาร์มครับ สวัสดียามเย็นครับ คลิปนี้พามาชมครับ ปักหลัก กันไม่ให้เป็ดเข้า พืชผักที่ปลูกนะครับ จะเปลี่ยนใส่เป็น สังกะสีแทนนะครับ เพราะว่าใส่ตะข่ายแล้วเป็ดเขา พากันจิกพากันอะไรขาดหมดเลยนะครับเนี่ยครับ ตะข่ายนี้ก็นานแล้วด้วยนะครับผุพังนะครับ ผุหมดแล้วนะครับ ขาดง่ายนะครับ วันนี้ก็ยามเย็นอากาศ เย็นๆนะครับ เดี๋ยวมาขุดปักหลักนะครับ หลักไม่สูงมากนะครับ นี่ครับ ปักยาวแล้วปลูกพืชผักหลายอย่างนะครับ เป็ดเขาเข้าไป กัดไปกินหมดเลยนะครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนทำนะครับ ว่าพื้นที่น้อยนะครับ เลี้ยงแบบพื้นที่น้อยนะครับ นี่ครับ อาจจะดูรกๆหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้ดูแลจัดการเลยนะครับ ฟาร์มบ้านๆครับ บ่อให้เขาเล่นน้ำนะครับ เลี้ยงผสมผสานกันนะครับ พื้นที่ไม่เยอะ ฝั่งฝั่งนี้ก็ยังไม่ได้ทำเลยนะครับ ซูมให้ดูนะครับนะครับ ทั้งเป็ดทั้งไก่เลยนะครับ ตอนนี้ นี่ก็จะเป็น ต้นมะม่วงไอ้ กะล่อนครับ มะม่วงพันธุ์พื้นบ้านนะครับ กำลังเพาะพันธุ์ครับ ขยายพันธุ์ขายต้นกล้านะครับ จำหน่ายต้นกล้านะครับ สนใจก็ สอบถามได้นะครับ เป็น มันญี่ปุ่นครับ หรือ มันม่วงมันเหลืองเรานี่แหละครับ พริก กะเหรี่ยงนะครับ ดกๆเลยครับ ตะไคร้ ต้น กล้วยหอม ทองปทุมนะครับ มะนาวครับ ปลูกผสมผสานครับ พืชผักสวนครัวนะครับ ตลาดสด ที่ไม่ต้องไปตลาดนะครับ มาที่สวนก็เก็บได้เลยนะครับ ยังไม่ได้ให้อาหารเลยนะครับ หิวกันแล้วนะ ไก่บ้านก็มีนะครับ ครับโซนฝั่งนี้ก็มีตะไคร้ ข่านะครับ ต้นกล้วย พริกมะละกอมีครบนะครับ หลายอย่างครับ พื้นที่ไม่เยอะนะครับสองงานเองครับ ที่ก็ติดถนนอยู่นะครับ ทุ่งนาครับ พื้นที่โดยรอบก็อยู่นอกหมู่บ้านอยู่นะครับ แต่ไม่ห่างจากหมู่บ้านมากนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มาอัปเดตให้ชมคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวมีเวลาจะอัพคลิปลงให้ดูว่าพื้นที่น้อยๆมีการทำเกษตรเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็พามาชมเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปมาให้ชมเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ